จะดีกว่าไหมถ้าคุณเดินทางโดยไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเลย เพราะเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Super SOCO รุ่น CPX นะครับ มอเตอร์ สี่พัน วัตต์ หกสิบ โวลต์ตัวนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และต่อหนึ่งชาร์จ เจ็ดสิบ กิโลเมตร สบาย ๆ เลย ฟังก์ชันการใช้งานนั้นเพียบพร้อมมาก มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้เป็นสไตล์ touring นะครับ เดินทางไกลนี้สบาย ๆ เลยนะครับ ระบบความปลอดภัยเพียบพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ไฟท้ายก็ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวทุกอย่างทันสมัยหมดนะครับ หน้าจอเกจดิจิตอลมีรีโมทสำหรับการล็อกรถ เปิดปิดสตาร์ทได้นะครับ คันนี้ออกแบบมาให้ซ้อน สอง ได้สบายๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่มากๆเลย และข้างหลังก็มีที่วาง rack สามารถใส่กล่องสัมภาระสบายๆสำหรับคนเดินทางสไตล์ touring windshield ข้างหน้านี้เอาไว้deflect ลมหรือว่าต้านลมทำให้แรงลมไม่ปะทะด้านหน้าของคุณนะครับ สบายจริงๆ ผมลองแล้วรถคันนี้เหมาะกับการใช้งานประจำวันมาก แม้กระทั่งใต้เบาะเองเนี่ยสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้นะฮะ อย่างที่เรียนไปก็คือว่ารถคันนี้ได้ระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จนะครับ ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองก็เต็มแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณอยากได้ระยะทางมากขึ้นอีกเท่าหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร คุณก็ซื้อแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนใส่เข้าไปให้กับรถคันนี้ คุณก็สามารถ double distance หรือว่าเพิ่มระยะทางได้ขึ้นเลยอีกหนึ่งเท่านะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบเบรกเป็นไฮดรอลิก จานเบรกหน้าหลังนะครับ ทุกอย่างความปลอดภัยคันนี้จัดมาเต็ม จดทะเบียนได้ มีประกันภัยให้นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือผ่อนได้ตามสบาย กรุงศรีออโต้ลิสซิ่งเขาจัดให้นะครับ เริ่มต้นดาวน์นะครับ ใช้เงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแล้วก็สามารถผ่อนได้หลักพันบาทนะครับต่อเดือน และการรับประกันของมอเตอร์ไซคันนี้นะครับก็คือว่า มอเตอร์ไฟฟ้ารับประกันอยู่ สาม ปี แบตเตอรี่รับประกัน สอง ปี และตัวชุดอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายรับประกัน หนึ่ง ปี จัดเต็มโดย Bangkok E-Bike ครับผม สนใจรถรุ่นนี้ติดต่อได้เลยที่ Bangkok E-Bike นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Super SOCO CPX ตัวนี้นะครับ อยากจะได้สไตล์ไหน เรามีตั้งแต่จักรยานไฟฟ้า scooter ไฟฟ้า รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายขนาดนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยครับที่ Bangkok E-Bike แล้วเจอกันที่โชว์รูมครับ สวัสดีครับ